ครับขออนุโมทนาบุญกับ คุณโยมสกุลประณีสิบปราง และน้องกำไล วันนี้มาทำบุญที่วัดโป่งชัยได้นำน้ำเดิม แล้วก็ ข้าวของเครื่องใช้สำหรับพระภิกษุสงฆ์ที่วัดโป่งชัย ก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ เป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้อยู่ดีมีสุขปราศจากทุกโศกโรคภัย คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปชิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังคปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังพอตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต และยังได้ถวายปัจจัยเพื่อ ซื้ออาหารน้องๆแมวที่อยู่ในวัดโป่งชัยก็ขออนุโมทนาสาธุน้องๆแมวก็ได้รับ ส่วนบุญตรงนี้ไปด้วยก็ขออนุโมทนาสาธุ สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทอญ
แต่หมาไม่หมามี
เจ้าไม่มีเจ้าวุ้นอ่อน เจ้าวุ้นอ่อนครับ วุ้นอ่อนครับ มี FC ผู้ใจบุญเอา ของมามอบให้จ้า ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับลูก ขอบคุณครับ
อ๋อแสดง
ขอบคุณครับแม่
ใช่ใช่
แม่สีเทาขอบคุณค่ะ
แจกมีคนอย่างนี้ค่ะ
แม่สีเทาขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
ก็อร่อย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แค่ไม่แค่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ดีแล้วไม่ต้องใส่ปลาร้าธัญพืช กินได้เขาก็ถามถ้าเป็นแกะกดอะไรนั่นเขาก็ไม่กิน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ไม่ได้แกะ นั่นแหละเหมือน
ครับขออนุโมทนาบุญกับ FC ทุกคนทุกท่านครับ
กินบอกกินกินกิน
เจ้าแม่เหมียวก็ได้รับอานิสงส์จาก
ค่ะ
ผลบุญที่มาอยู่ในวัด
ค่ะ
มี FC ผู้ใจบุญก็มาบริจาค ค่าอาหารให้กับน้องๆเหมียว และสิ่งของ
ก็เห็นทุเรียนเห็น
ที่ใช้จาก FC ที่ส่งมาให้ก็ขออนุโมทนาสาธุ สาธุอายุวัณโณสุขังพลัง ครับสำหรับคลิปนี้ฝาก ให้ FC ได้รับชม เท่านี้เนาะก่อนเนาะแล้วก็ติดตามคลิปต่อไป ในโอกาสต่อไปขออนุโมทนาสาธุ เจ้าแม่น้ำตาลลายก็มา แม่น้ำตาลลายมาคุยหน่อยแล้ว แม่น้ำตาลลายครับมาคุยหน่อยแล้วเก่ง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 
นี่พิมพ์ลงเนี่ยสงบนะท่านเนาะ
เก่งจังเลยแม่น้ำตาลลายเนาะ อยู่วัดกับพวกแมวๆเนี่ยมีความสุขดีแล้วเนาะ นอนได้นอนได้นอน ครับ ตอนนี้เราเป็นเจ้าเหมียวขี้อ้อน อ้อนหลวงปู่ประจำ อ้อนหลวงปู่ประจำเลย
อุ้ยกำไรเจ็บไหมเนี่ย สงบร่มเย็นเหมือนเดิม ก็คุยกันอยู่ที่ว่าท่านบอกว่าจะสร้าง